สวัสดีครับ สวัสดี KSL RidingSkill นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติดูข้างหลังผม มีสายน้ำแล้วก็มีเต็นท์ที่พักมีลานกว้างๆให้ทำกิจกรรมกันนะครับ และนี่ก็คือที่พักของเราในคืนนี้นะครับ เต็มถังของจริง เติมน้ำมันเต็มถังกันไปนะครับ ถามแล้ว คนนำทางก็บอกว่า ระยะทางสองวันนี้อาจจะต้องใช้น้ำมันหนึ่งถังเลยทีเดียว ซึ่งหมายความว่า อาจจะเป็นร้อยกิโลนะ เขารู้หรือเปล่าเนี่ยว่ามันประหยัดมาก <laughs> ตอนนี้เมื่อกี้เห็นป้ายอะไรนะแปดเปอร์เซ็นต์ ชันนะเนี่ยชันนะเอาเรื่องนะเนี่ย
ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยเราถึงแล้วอ่ะ
เอาเหรอ
ผมไม่เคยมา
เฮ้ยแต่มันมีเนินขึ้นฝั่งโน้นว่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ขึ้นไปบนเนินเขาเลย ขึ้นมาได้ก็เฟี้ยวเลยพี่เหรอ
จะไปขึ้นเนินสวรรค์เนินที่มองเห็นจากห้วยคอกหมูนะครับมองจากฝั่งนี้มันเหมือนปีนหน้าผาเลยอ่ะมันดูชันมากไปไปลองกันดู กับ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ ครับ แบงค์เท่าไหร่นะ ร้อยห้ากิโลนะครับนี่ขึ้นมาแล้วก็ ทดเจ็ดสิบเจ็ด
ผมแปดสิบ
ไอแปดสิบนะครับผมก็ที่เหลือนั่นก็น่าประมาณหกสิบกว่าๆหกสิบกลางๆเหมือนกัน นะครับ ก็ขึ้นมาได้นะขึ้นมากันได้ทุกคน เพราะผมขึ้นมาเมื่อกี้สามสามลงสองแล้วก็ส่วนใหญ่ขึ้นมาเกียร์อะไรกันสอง
สอง
สองเนาะ
ยาวแต่เยอะหัวนิดนึง
อ่ะตอนนี้นะครับพิชิตมาแล้วนะคือเนินเนินสวรรค์แต่ว่า มันยังมีอีก step หนึ่งอ่ะมันขึ้นไปถึงเขาเรียกว่าไม้ตายมันจะมีต้นไม้ใหญ่ยืนต้นตายอยู่อีกฝั่งหนึ่งของของยอดเนินซึ่ง มันเห็นได้ชัดมากและมันสวยมาก ตรงนี้ผมรู้สึกว่า ผมอยาก challenge มันอ่ะผมอยากลองว่า มันจะขึ้นได้ไหมเพราะว่าเนินสวรรค์นี่เกียร์สองอ่ะไปนิ่มๆขึ้นได้สบายมากนะ ดับเบิลยู อาร์ มันเป็นอีกยอดเขาหนึ่งที่เรามองเห็นแล้ว แล้วเราไม่ได้มาที่นี่บ่อยๆนี่ไม่ใช่ปากซอยบ้านเราผมอยาก ไปให้มันเห็นไปให้มันรู้ว่ามันเป็นยังไงไอ้เนินไม้ตายเนี่ย แต่เดี๋ยวรอแป๊บหาพวกก่อน
ถ่ายแต่กล้องไม่ดูไปไปไปแล้วหนึ่งไปแล้วสอง
เฮ้ยทิ้งก่อนทิ้งก่อน พิงไว้พิงไว้อ่าพิงไว้ก่อน ปล่อยคลัตช์เลยปล่อยคลัตช์เลยปล่อยคลัตช์พิงไว้ก่อนดับเครื่อง
ไปแล้วพี่เข็ม
คือคืองี้ผมมองว่าการขี่รถเนี่ยครับมันโอเคแหละ basic มันต้องมีแต่ว่าทีมเวิร์กมันต้อง
มีจังหวะมีจังหวะ
กัน
ตามเท่าที่ได้เท่าที่ได้เนาะ
นี่
เด็กๆช่วยพี่ปองหน่อย
ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว
ไหนพี่
นี่คือต้นอะไรนะไม้ตายที่เขาว่าเนินไม้ตายเราอยู่ข้างบนยอดเนิน
ไม่ตายเลยพี่ตายเกลี้ยงเลยทีเนี้ย
ไม้ตายครับ คนขึ้นก็เกือบตายครับ
เราตาย
ไม้ตายข้างหลังเราครับ
มันมาก
มันมาก
เรา
เป็นเนิน challenge
ข้างหน้าหยุดเราก็จะหยุด
วิวข้างหลังดูสิ
ไม่ว่ากันไอ้ไอ้ต้องไปอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วนำทางที่ถูกต้อง
ผมไม่ยกพี่ผมบอกเลยผมไม่ยกยังไงผมก็ไม่ยก ผมไม่ปล่อยกูเห็นมึงแงะแล้วไปผมไปเลย
ตกลงมันไอเรื่องขี่สนุกเนี่ยมันสนุกตอนล้มใช่ไหม
เนี่ยพี่เลือกแค่นั้นเองจะต้องเสียบหรือกูจะต้องล้มตรงไหนอ่ะ
กับเบรกหน้าเดี๋ยวช้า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 อย่าอย่าปล่อยให้เร็วเพราะถ้าเร็วแล้วตูนจะหยุดรถอีกทีมันไม่ง่ายแล้ว เนี่ยขนาดล้อล็อกอยู่มันยังลากลงเลย <laughs> มันชันมากตรงเนี้ยอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
เข็ม
ครับ
มาประคองแบงก์ก่อนตะคริวกิน
เอาเหรอ
งั้นผมลงไปเลยนะพี่
เอาเลยลูก
ผมเดินลงได้ไหมครับพี่เข็ม
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เอาลงให้
ดูทรงแล้วตอนนี้ตะคริวกินยังไงดีครับ
ขาไหนเอ่ย ขาไหนเอ่ย
ขา
ขาไหน
ขาซ้าย
ขาซ้ายตะคริวกินลงขวาใช่ไหมเอาเอียงรถไปเลย เอาเอียงรถมาเดี๋ยวพี่พี่จับไว้ละ โอเควางเลยโอเค ฮึบ เฮ้ยสวยงามสวยงาม ดีแจม
ยังไงนะเข็มดับเครื่องลง
ปล่อยสั้นๆอย่าปล่อยยาวปล่อยจึ๊กจึ๊กอย่างนี้แหละมันจะจึ๊กจึ๊กไปอย่างเงี้ย ถ้าปล่อยยาวปุ๊บนะ
ไหลเลยใช่ไหม
อ่ะเนี่ยเอาล้อหน้าไปแปะขวาไปก่อนชิดขวาไปก่อนให้ขาขวาพี่พิงพื้นได้ก่อน
เอ้ยเอีย
ก็อย่ามาสิมองขวาไปสิพี่ เออนั่นก็ได้อย่างนั้นก็ได้ให้ให้ตูดมันไปทางนู้นอ่ะอ่า
ไม่ได้ตีตะคริวกินเอง
นั่นไงกูว่าอ่ะปล่อยรถปล่อยรถปล่อยรถปล่อยเลย ปล่อยเลย ข้างไหนข้างข้างไหนตะคริวกินข้างไหนข้างไหน
ตะคริวกินขา
ข้างไหน ข้างซ้าย โอ้ตายแล้วเป็นไงเป็นไง
โอ้ยจังหวะพลิกนิดเดียวเอง
เหรอ
นี่ฮะรถผมอยู่นี่
รอดกลับมาได้แคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกคน แต่ว่าก็มีก็มีร่องรอยกันบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ จริงดูน่ากลัวจากด้านล่างนะครับ ยอดเนินเราไม่เห็นแต่ว่าระยะจริงไม่สูงชันมาก แล้วก็ขึ้นได้คือ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า
ไม่ยาก
เกียร์สอง เกียร์สองเดินเนียนๆเลย ถ้าเกิดคนน้ำหนักตัวเยอะหน่อยก็อาจจะสำรองเกียร์หนึ่งได้นะครับ
เกียร์หนึ่ง
แล้วก็พอขึ้นไปเนี่ยมันก็จะลงไปอีกหุบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นเนิน
ไม้ตาย
ไม้ตาย เนินไม้ตายนี่มีไฮไลท์ครับ เขาจะหลอกให้ตายใจก่อนช่วงแรกนะครับ มันจะเหมือนแบบเฮ้ยทางไม่มีอะไรอ่ะค่อยๆเนิบขึ้นไปขึ้นไปปุ๊บแล้วมันจะมีแบบซุ้มไผ่บังตาเราอยู่
ไม่มีอะไร
จากนั้นถ้าสังเกตดีๆ ถ้าคนอ่านทางเป็นนะจะเห็นว่าทางมันเริ่มแห้ง แล้วก็เริ่มมีร่องน้ำครับ ถึงตรงนั้นถ้าใครไม่เริ่มชูดนะครับ ไม่รอด
ตายครับ
ผมเห็นร่องน้ำผมรู้แล้วว่าข้างหน้าไม่ธรรมดา ผมกดมิดคันเร่งเลยครับ ตอนนั้นเกียร์สองหยับตื้อยืนโยกโยกโยกขึ้นไป ไปเจอร่องข้างบนอีกนะครับ ดีว่ามันไม่ลึกเท่าไหร่นะร่องอ่ะอ่าแล้วก็พื้นดินมันก็ลื่นๆหน่อย แล้วก็เกียร์สองไม่ถึง ต้องไปเปลี่ยนลงเกียร์หนึ่งช่วงปลายๆเนินแล้วนะครับ จึงเอาตัวรอด แล้วก็ทันทีที่ถึงผมก็นึกถึงเพื่อนร่วมทริปครับ จอดรถได้ผมรีบวิ่งลงมาดู เป็นตามที่คิดครับพลสิทธิ์กระเด็นซ้ายประสันกระเด็นขวา <laughs> ข้างข้างหน้าคือแบงค์ซูเปอร์ไบค์ที่กำลังยึกยือยึกยืออยู่ การกู้ครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าก็สนุกดีทุกคนได้ประสบการณ์
มันต้องแบบนี้นี่มาลุยป่ามันต้องแบบนี้
ใช่ไหม และที่เจ๋งกว่าก็คือ ดับเบิลยู อาร์ ทุกคัน ต่อให้ล้มคว่ำขมำหงายยังไง มันอยู่ในสภาพที่ไปต่อได้พรุ่งนี้เจอกันเขากระโจมนะครับ ใช่ไหมครับ
ครับผม